นี่หว่านเป็นกล้าเอาไว้ไป ซ่อมจุดที่ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ บางทีก็ขายได้นะกาเนี่ย คนกล้าขาด หว่านกันหว่านก็จะหว่านหนาๆหน่อย ไว้ทำการถอนกล้าออกไป ปักตรงที่ ไม่ค่อยเกิดเนาะข้าวไม่ค่อยเกิดใครที่ไม่ค่อยเกิดก็ไปซ่อมแซม บ้านเราก็จะเรียกว่าสามเอาไปสามข้าว ตรงจุดที่ ข้าวไม่เกิด จุดหนาๆเนี่ย ก็จะชื่อโคกหนองนาอีกแหละ จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นต้น พยุงไหหลำ อายุก็ น่าจะ4 ปี 5 ปีแล้วพยุงไหหลำ โตแล้วได้ร่มแล้ว หว่านแล้วก็ปั่นแล้วนะครับ ของนาก็จะปลูกป่าปลูกอะไรผสมผสานกันไป มีคลองไว้สำหรับ รับน้ำฝนน้ำ ล้นมาสำหรับเลี้ยงปลาด้วย ก็ได้จุดนี้ นาดวด ก็ติดถนนใหญ่อยู่ ติดถนน ทางรถยาง ก็มีทั้งต้นยางนงยางนาก็มีต้นตาลมีหมดอย่างนี้ ตำรวจก็มาหว่านข้าว แทบจะทุกนาเลยนะนี่ เทียวเอง ว่าบางที่นาของคนก็หว่านไปแล้วแต่ว่าน้ำท่วม ต้องได้ ปล่อยน้ำออกแล้วตรงไหนที่มัน กล้าตายแล้วก็จะได้นำ กล้าที่หว่านไว้นี่ไปปลูกไว้หว่านจะหว่านการหว่านก็หว่านหนาๆหน่อย หว่านหนาๆ เพื่อที่จะถอนไปดำนะ ถอนกล้าไปดำ ร่มน้อยก็ได้ร่มแล้วนะ มีคนนั่ง ได้ร่มแล้วต้นยางนา วันทีเลยครับบอกวันที ต้นไม้ต้นยางนาต้นพยุง เจ๊พันมาไปปั้นไห่เจ๊พิน
ประสงค์ตีตามมาอยู่ รถจอดที่ของห้อง ตามรถ
ฝั่งข้างๆก็จะเป็นสวนของ ตาเอกเนาะ ก็จะปลูกหญ้าเป็นโคกหนองนาเหมือนกัน ปลูกหญ้าให้วัวเนี่ยผสมผสาน จะมีต้นมงต้นไม้มีที่ มีโฮมสเตย์ด้วย ไม้ดอกไม้ผลมีไม้ป่ามีอะไรเยอะแยะ แกก็ปลูก
นี่ลองวานเบิดและบ่ตำรวจ
เยอะแยะเลยเนี่ยพวก
ลองมาแล้วเบิดและบ่
ชะอมพวกอะไรนะ ต้นไม้ประดับก็ปลูกเป็นต้นคูณ
โอ้ได้วานไปพูดแล้วมันสุด
ดีดี
เอาอีกบ่
นี่ก็น้องหลาเขามา หวานก็หวานหนาๆหน่อย
วานหมา
กล้า
เรามาดึงก็ไผ่สุดแล้วงัวให้ควายให้หมา พอ แล้วก็จะขายนี่ละหมาเนี่ย